ทำไมคนชอบตาบวมใช่ไหมครับหลังจากตื่นนอน ก็คือเวลาเราใช้ชีวิตทุกวันนะฮะในการขับปัสสาวะมีน้ำเกินหรือมีเกลือแร่เกินเนี่ยร่างกายเราจะมีการฉี่ออกมา เพื่อที่จะขับออกมา เป็นการรักษาสมดุลของระบบน้ำทำให้ร่างกายเราไม่บวมนะครับแต่เมื่อเวลาเรานอนในกี่ชั่วโมงอ่ะ8ชั่วโมงบางคนนอนเยอะเลย10ชั่วโมงเนี่ยร่างกายเราไม่ได้มีการขับของเสียหรือแม้กระทั่งระบบไหลเวียนเกลือแร่ที่ส่วนเกินเนี่ยไม่มีการขับออกเลย พวกเนี้ยจะทำให้เกิดภาวะตาบวมได้ ขึ้นอยู่กับท่าที่นอนด้วย อย่างเช่นถ้านอนหมอนต่ำเนี่ยโอกาสบวมก็จะสูงกว่านอนหมอนสูง พอนอนหมอนสูงเนี่ยเรานอนหมอนสูงเราสูงกว่าหัวใจเนี่ยร่างกายส่วนใหญ่ก็จะลงไปข้างล่าง มันจะขึ้นข้างบนค่อนข้างยาก โอกาสที่จะระบบสูบฉีดเลือดเนี่ยขึ้นมาเลี้ยงตรงตาก็จะน้อยกว่า การบวมก็จะน้อยกว่า การคั่งของของเสียก็จะน้อยกว่า อาจจะมีไขมันอยู่ข้างใน ซึ่งมันมีผลต่อชั้นตาหรือภาวะบวมนี้หรือเปล่า แล้วก็ไม่ชัวร์จริง ๆ ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงตามที่ผมพูดหรือเปล่า ลองเข้ามาปรึกษาหรือส่งรูปมาให้ดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะช่วยวิเคราะห์ให้ อาการหลังทำศัลยกรรมที่ทุกคนต้องเจอนะครับ บวมจนตาปิด ม่วง เขียว ช้ำ และที่สำคัญ บางคนออกไปเจอใครไม่ได้เลย หลังจากที่เราบวมช้ำกันนานนะครับ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาสิ่งที่มาทดแทน เพื่อที่จะช่วยทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตได้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ใช้ชีวิตกลับไปสู่สังคม แล้วก็ในการทำงานเราได้เร็วขึ้น ทางผมก็เลยได้คิดค้นนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะช่วยทำให้คุณกลับไปฟื้นตัวได้เร็ว ไม่ว่าคุณจะทำความสวยอะไรก็ตามเนี่ยเราก็สามารถกลับไปทำได้นะครับผมฟื้นตัวได้ไวสวยได้ไวกลับไปสู่สังคมได้ไวสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมทำให้คุณและค้นหาให้คุณนะครับคอลลาพี